สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับ วันนี้เหลืออีก ไม่กี่งานนะครับ มันปลูกเป็นการปลูกอ้อย ตามไร่นาครับ เหมือนอ้อยนานั่นแหละมันสำปะหลังนานั่นแหละครับ คือ ใช้ปุ๋ยจากตอซังข้าว นะครับเป็นปุ๋ย แปลงนี้จะสั้นนิดนึงนะครับ ส่วนภาพที่เห็นนั่นก็เป็น หลาน สาวหลานชายนะครับน้องสบาย <laughs> ปลูกแตงโม นะครับเดี๋ยวก็จะได้กินนะครับแตงโม ลบ เดี๋ยวไปเติมอ้อยนะครับอ้อยหมด อ๋อไม่ใช่เติมอ้อยเติมปุ๋ยครับปุ๋ยหมด ถามว่ามันคือออกมาหน้าได้วะ <laughs> ในมิก <laughs> ในมิกเขานั่งเลย
เข้าใจ
เติมปุ๋ยเอามีดวะ
ของใหม่นะครับ
ยังมีดเขาไป
กินแล้วเด้
ยัง
กินแล้วดิ
ลุงไข่แตกวะ ไข่แตกวะมือขึ้นเนี่ย
ไข่วะ
<laughs>
ไข่ คน
เนี่ยซุปมะเขือ
ไอ้กินแล้วมันนั่นเลย นะครับ ก็ ภารกิจหลักของพี่ใหญ่ เอ้ย ลูกน้องครับประมาณสัก40ตัวครับ แล้วนี่ก็เบิดแล้วมั้ง อันนี้ว่าท่านในปลูกกันวะล่ะ
แม่น
ไปเฮ็ดหยังมา
ไปก็สิไป เช็ครถเช็คหยังไป
เออเดี๋ยวไปเช็คอาจจะไปเก็บคลิปอ๋อมื้อเช้าได้เทียมว่าสาใจขนาดเลย
เออ
แต่ว่าเก็บบ่ได้เบิด
ลักไว้เอาก่อน
บ่ลอยแล้วมันบอกพุ่นพุ่นพุ่นลูกน้องเขาสี่พุ่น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  อยู่พุ่นอีก3-4คัน <laughs> โอ้สมพ่อเขาเร่งเพราะว่าเขาแบ่งรถ10ล้อรถ10ล้อมัน25คัน
ฮะ เขาก็แบ่งแล้วเนาะ
รถตัดมันหาคันหาต่อ
หาต่อเศร้า
1ต่อ 5
หาต่อเศร้า
มองใดมองไหนมันซ่าแล้วมันก็เสริมมันต้องเรียนเก็บมันว่ามันมีเวลายามมื้อเช้าแค่นั้น
อ่า
มันได้4เที่ยว
เอาตัว
ต่อคัน20เที่ยวต่อกลุ่ม มันเลยเร่ง เดี๋ยวแปลงอยู่ข้างบ้านมันก็เศร้าละแต่ว่ามีแต่รุ่นน้องมีแต่รุ่นมีแต่ลูกศิษย์พ่อเบิดละวะซุมื้อนี้
เออ
แต่ว่าเขาบ่จักอ้ายดอก ที่รุ่นน้องมึงอ่ะพวกนี้3 4 3 5พวกขับรถ10ล้อ
เออ
แต่ว่ามึงสิรู้จักอยู่ดอกมั้ง
ลูกของบักแม่น
ลูกเขยไม่ใช่เข็นไหม เสียอันมามันก็สิย่านอยู่ย่านสรรพากรสิตาย
เอาเลยเอาเลยไป เอารถได้ในจอดนะ ฮะ
เสียอันมามึง เดี๋ยวไปต่อนะครับปุ๋ยหมด